เสาชิงช้าหน้าวัดสุทัศน์ อาจดูเหมือนแลนด์มาร์คธรรมดา แต่ที่จริงแล้วถูกสร้างขึ้นประกอบพิธีครั้งโบราณ เสานี้ไม่ได้สร้างไว้ให้เล่น แต่มันคือพิธีกรรมที่เคยมีคนตายจริง เสาชิงช้าเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์กลางเมือง หรือสะดือเมือง สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีโล้ชิงช้าในพระราชพิธีตรียัมปวาย เพื่อบูชาพระอิศวร และความเชื่อว่าจะทำให้พระนครมีความมั่นคงแข็งแรง ตรียัมปวายเป็นการจำลองตำนานเทพศิวะเสด็จลงมาโลก โดยให้พราหมณ์โล้เสาแล้วกัดถุงเงินกลางอากาศ เพื่อแสดงว่ามนุษย์เชื้อเชิญเทพเจ้าอย่างบริสุทธิ์ใจ เสียงลือบอกว่าคนโล้บางคนเห็นอะไรบางอย่างก่อนจะพลาดตกลงมา จนปี พ.ศ. 2478 รัฐบาลสั่งยกเลิกพิธีถาวร แต่คำถามคือทำไมเพิ่งเลิกทั้งที่ตายมาตลอด บางคนเชื่อเพราะสิ่งนั้นไม่รับสังเวยอีกแล้ว ซึ่งกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเสาชิงช้าในราชกิจจานุเบกษา เป็นโบราณวัตถุสถานสำคัญของชาติ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดติดตามช่องล้านคอนเทนต์ไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า